คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์และศรัทธาของคุณสันสนีจันทร์สุโขร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณธนัญญาขะวงศ์ให้คุณกระดังงาและลูกหลานให้คุณสมจิตเรียงทรัพย์ให้คุณสันสนีจันสุโขทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาและศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
<laughs> อายุประมาณเท่าไหร่ถึงเจ็ดสิบไหมเขาเดาไว้เรียบร้อย นั่นแม้ว่าจะไม่ได้เห็นทางตานะฮะแต่ใจมันสร้างมโนภาพขึ้นมาแล้ว คงจะคอสั้นๆผมหยิกๆนะ ดำๆหัวล้านๆพุงโตๆพอไม่เห็นตัวจริงครับเป็นไงครับ ผิดพลาดหรือตรงเพะเลย ตัดสินเขาเองนะ นั่นก็เพราะว่าการรู้สึกอารมณ์ทางใจ โดยคิดเอานึกเอาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องผ่านทางตา ตาไม่ต้องผ่านทางตาก็นึกวาดภาพจินตนาการขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมโน ให้เราได้เข้าใจว่าน้อมไปหาอารมณ์ อารมณ์ที่น้อมไปก็ น้อมไปหาอารมณ์ในอดีตก็ได้น้อมไปหาอารมณ์ในอนาคตก็ได้น้อมมาหาอารมณ์ในปัจจุบันที่กำลังปรากฏอยู่นี่ก็ได้ และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีบัญญัติอารมณ์ปรมัตถ์อารมณ์ได้ ฉะนั้น อารมณ์ที่ปรากฏทางใจ มีวิถี เข้ามาทำงานทางใจ เราเรียกกันว่าวิถีจิตทางมโนทวาร วิจิตทางมโนวิถีจิตทางมโนทวารมีอยู่สองอย่างนะครับ กามวิถี กับอัปปนาวิถี กามวิถีก็คือเกี่ยวข้องกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ กามเนี่ยมีอยู่ สิบ สิบห้านะฮะ เป็นวัตถุกามเสียห้า และเป็นกิเลสกามซะสิบ เข้าใจกามนะฮะ กามคือสิ่งที่น่าใคร่ กามคือสิ่งที่น่าปรารถนา นะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามเนี่ยเป็นที่น่าใคร่น่าปรารถนานั้น พระพุทธเจ้าเรียกว่ากาม แล้วก็กามนี่มีทั้งคุณมีทั้งโทษ เรามักจะพูดติดอยู่เสมอว่าเป็นเรื่องของกามคุณอารมณ์ ปุถุชนเห็นกามมีคุณ จึงแสวงหากาม อริยเจ้าทั้งหลายเห็นกามมีโทษจึงไม่แสวงหากาม ความเห็นตรงกันข้ามนะฮะเราท่านทั้งหลายเห็นกามมีคุณ ก็แสวงหากาม แต่อยู่ได้ด้วยคุณของกาม ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นไม่แสวงหาของกาม แต่ก็ยังอยู่ได้ด้วยกาม กามของเรากับกามของพระอริยเจ้าไม่เหมือนกัน กามของเรานั้นมีทั้งกามมีทั้งกิเลส ของพระเจ้าเท่านั้นไม่มีกิเลสแล้วมีแต่กาม คือวัตถุกาม กามมีสอนฮะวัตถุกามอันประกอบไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรส เย็นร้อนอ่อนแข็งที่เรียกว่าโผฏฐัพพะ นะห้าประการนี้เป็นวัตถุก็เรียกว่าวัตถุกาม และยังมีกิเลสที่ปรากฏทางจิตใจ ประกอบไปด้วยโลภะ โทสะโมหะอิสสามัจฉริยะกุกุจจะ ทิฏฐิแล้วก็มานะ วิจิกิจฉา ต่างๆเหล่านี้รวมถึงอวิชชาหรือโมหะและ ทั้งหมดก็สิบประการ เป็นกิเลส เป็นกิเลสกาม กามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา กิเลสที่เกี่ยวข้องกับวัตถุก็เรียกว่าวัตถุกาม จะ แล้วก็น่าใคร่น่าปรารถนากับกิเลสก็เรียกว่ากิเลสกาม ไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมครับ ว่าเราท่านทั้งหลายในฐานะเป็นปุถุชนนั้น มีกิเลสเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา แต่ถ้าจะตามรู้ตามดูก็จะเห็นจริงว่าเออ จริงๆเราเนี่ยรักกิเลส ถนอมกิเลสเลี้ยงกิเลสตามใจกิเลส ถ้าไม่มีกิเลสเป็นที่รักเราจะตามใจไหม เออเรามีคนเป็นที่รักเราจะต้องตามใจคนรักใช่ไหม เรามีกิเลสเป็นที่รักเราจึงต้องตามใจกิเลส เคยดูกิเลสมั้งหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องฟังปาฐกถาเรื่องตามรู้กิเลส <laughs> จะได้เห็นจริงว่าโอ้ เรานี่มีกิเลสเป็นที่รัก จึงต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างที่กิเลสต้องการ แม้กระทั่งกิเลสมันอยากจะด่าต้องด่าตามใจกิเลส ใช่หรือเปล่าครับ ไอ้ที่ด่ากันนะรู้เปล่าว่าเขามีกิเลสเป็นที่รักนั่นนะ แต่คนถูกด่าเนี่ยเกลียดคนที่ด่า แต่คนที่ด่านี่ไม่รังเกียจคนที่ยุให้ด่าเลยนะฮะ มีสิ่งที่เกิดขึ้นในใจยุให้ด่า เราเคยค้านไหม เขายุให้ด่าเราก็ด่า บางทียุให้ด่าคำเดียวนะ เราเล่นไปห้าคำ <laughs> สิบคำเลยซ้ำไป เพราะมันมันในกิเลส ฉะนั้นเราไม่รู้เบื้องหลังของกิเลส ว่าเรานี่เป็นผู้ที่รักใคร่ในกิเลสแต่รักใคร่ในกิเลสของตนเอง เกลียดกิเลสของคนอื่น ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันที่เราทะเลาะกันทุกวันเนี่ย เพราะรักใคร่ในกิเลสของตนเองแต่เกลียดกิเลสของคนอื่น สงครามที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ย เรื่องของกิเลสทางนั้น เพราะไม่พอใจกิเลสของเขา จึงต้องฆ่าเขาต้องยิงเขาต้องทำลายเขา นั่นคือ สงครามกิเลสที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ เอาละเอาเป็นว่า ภาวะทางจิตใจนั้น จะ มีความเกี่ยวข้องกันกับเรื่องกาม ทั้งวัตถุกามและกิเลสกาม เมื่อไรเรายังไม่รู้ความเป็นจริงเราก็ยังมีกิเลสเป็นที่รัก ต่อเมื่อเราเรารู้ความเป็นจริงซะเราก็จะมีสติมีปัญญายับยั้งชั่งใจ สกัดกั้นไม่ให้จิตใจนั้นไหลไปตามกิเลสได้ และในที่สุดเราก็หาทางลดกิเลสละกิเลสสูงสุดก็สามารถประหารกิเลสได้อย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นเราเรียนเอาไว้เพื่อให้รู้และก็เข้าใจว่าชีวิตอย่างเรานั้นยังเกี่ยวข้องกับกามด้วยยังเกี่ยวข้องกับกิเลสด้วย ตราบใดที่เรายังไม่ลดละกิเลส ก็ยังมีกิเลส นะอยู่ในจิตใจทั้งระดับละเอียดที่สุดเรียกว่าอนุสัยกิเลส อย่างกลางก็เรียกว่าปริยุทธานกิเลสอย่างหยาบที่สุดก็คือวีติกมกิเลส เราท่านทั้งหลายนั้น มีกิเลสครบ สามระดับ ทั้งวีติกมกิเลสปริยุทธานกิเลสและอนุสัยกิเลส มีครบสมบูรณ์ และกิเลสที่มีขึ้นอยู่ในจิตใจเราเนี่ยไม่ผอมเลยนะ อ้วนหมีพีมัน มีกำลังวังชาดีพร้อมที่จะลุกขึ้นมาประหัตประหารกุศลได้ทันที แต่เราก็พยายาม ทำบุญทำกุศลให้มี สติมีปัญญามากๆให้มีปัญญามี ให้ปัญญามีกำลังมากๆโดยอาศัยกำลังห้าประการ เอาแปลไปประหัตประหารลดละกิเลสทำลายกิเลสได้ ปัญญาห้า พละห้าประการกำลังห้าประการนั่นก็คือ ทำศรัทธาให้เป็นพละ ทำศรัทธาให้มีกำลังแก่กล้าเรียกกันว่าศรัทธาพละ สองมีความเพียรให้เกิดกำลังแก่กล้าก็เรียกกันว่าวิริยาพละ ทำสตินะให้มีกำลังแก่กล้าก็เรียกว่าสติพละ ทำสมาธิให้มีกำลังแก่กล้าก็เรียกว่า สติสมาธิพละ และทำปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริงมีกำลังแก่กล้าเรียกว่าปัญญาพละ ถ้าทำพละห้าประการนี้ให้เกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ ก็เอาเป็นว่ากิเลสยอมสยบ เมื่อกิเลสยอมสยบได้ พร้อมที่จะประหารกิเลสได้นั่นคือสัมโพชฌงค์ เมื่อสัมโพชฌงค์แก่กล้าแล้ว ก็เข้าถึงอริยมรรคคือประหารกิเลสได้ทันที นี่คือชีวิตเรานะครับถ้าไม่ทำพละให้เกิดขึ้นไม่ทำสัมโพชฌงค์ให้เกิดขึ้น การประหารกิเลสก็ทำไม่ได้ ต่อเมื่อทำพละให้เกิดเกิดขึ้นแก่กล้าทำสัมโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นแก่กล้าเมื่อไหร่ ก็พร้อมที่จะประหารกิเลสได้เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นให้เราได้เข้าใจไว้ว่าชีวิตเรานั้น ยังเกี่ยวข้องกันกับกามทั้งวัตถุกามและกิเลสกามวิถีจิตจึงเกี่ยวข้องกันกับกามวิถี วิถีแห่งกาม นะเราจะเรียนมโนทวารวิถีไตนะตามในแห่งกามวิถีก่อนส่วนอัปปนาวิถีให้จบกามวิถีซะก่อนนะครับ ตกลงมโนทวารวิถีก็คือกระบวนการของจิตที่โน้มไปหาอารมณ์ และก็เกิดบุญเกิดบาปได้ นี่ฮะ กระบวนการของจิตที่น้อมไปหาอารมณ์และก็เกิดบุญก็ได้เกิดบาปก็ได้ ทำไมน้อมไปหาอารมณ์แล้วเกิดบุญก็ได้เกิดบาปก็ได้ เออ ต้องอ่านใจตัวเอง นั่งอยู่เฉยๆอย่าใจมันเฉยไหมไม่เฉยเลย ต้องตามรู้ที่ใจมันอยู่เฉยไหมมันไม่เฉย อ่า ใจมันไม่ยอมเฉย มันจะโน้มไปหาอารมณ์ แล้วก็เกิดกิเลสเกิดอกุศลมี หรือบางครั้งบางคราวใจน้อมไปหาอารมณ์เกิดบุญเกิดกุศลมี รู้ซะ เมื่อไรจิตใจมันน้อมไปหาอารมณ์ก็จะรู้เท่าทัน น้อมไปหาอารมณ์แล้วเกิดกุศลหรือเกิดอกุศล และเราก็จะใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ เอ่อให้เกิดประโยชน์ได้นะครับความรู้ความเข้าใจที่เราได้เนี่ยสามารถที่จะนำมาแก้ไข ปัญหา ให้เกิดปัญญาได้นะ เอาตกลง ขอสรุปเรื่องอารมณ์ที่ปรากฏทางปัญจทวารซะก่อน รูปารมณ์คืออารมณ์ที่ปรากฏ อารมณ์ที่เป็นรูปปรากฏทางไหนคะ ทางตา สัทธารมณ์คือเสียง อารมณ์ที่เป็นเสียงก็เรียกว่าสัทธารมณ์ รูปารมณ์อารมณ์ที่เป็นรูปนะ สัทธารมณ์คืออารมณ์ที่เป็นเสียงทั้งรูปทั้งเสียงก็ต่างเป็นรูปเหมือนกัน คันธารมณ์อารมณ์ที่เป็นกลิ่น รสารมณ์อารมณ์ที่เป็นรส โผฏฐัพพารมณ์อารมณ์ที่เย็นร้อนอ่อนแข็งที่ปรากฏทางกายอารมณ์มีห้านะฮะทางปัญจทวาร รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์แล้วก็โผฏฐัพพารมณ์ จดทันไหมครับ จดไม่ทัน จำทันไหมฮะ มีพยักหน้าก็มีสั่นนี่ก็มี <laughs> มีภาพรวมไม่ตรงกันนะฮะ บางคนพยักหน้าแสดงว่าจำทันแต่จดไม่ทัน จดทันแต่จำไม่ทันก็มี ไม่ทันจำหรือจำไม่ทัน อารมณ์ที่ปรากฏทางปัญจทวารปัญจก็คือห้าทวารก็คือทางรู้อารมณ์นะครับ รูปารมณ์หนึ่งสัทธารมณ์หนึ่งคันธารมณ์หนึ่งรสารมณ์หนึ่งโผฏฐัพพารมณ์หนึ่ง แม้แต่คำศัพท์เพียงเท่านี้ ยุคนี้สมัยนี้ ใครมาพูดถึงก็จะรู้สึกว่า มันยากมันไม่ค่อยเข้าใจ สาเหตุเพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆถ้าเราหยิบมาใช้บ่อยๆเรามาพูดถึงบ่อยๆไอ้สิ่งที่ยากมันก็จะกลายเป็นง่ายทันที อ่าเพราะเหตุที่เราไม่ได้พูดถึงบ่อยๆไม่ได้หยิบมา พูดถึงบ่อยๆไอ้สิ่งที่ง่ายๆมันก็กลายเป็นยากขึ้นมาทันที ฉะนั้นสังคมทุกวันนี้ถ้าเราบอกโอ้รูปารมณ์มันไม่ค่อยดี เขาว่าเราเป็นคนยังไงครับ มาจากวัดไหนเนี่ย เออเป็นคนหลังเขาไม่ทันสมัยไปทันทีเลยนะครับ แต่ให้เข้าใจนะครับคำคำนี้มีมาแล้ว สองพันหกร้อย ปีแล้ว นะ จะทันสมัยหรือไม่ทันสมัยแต่มันมีความเป็นจริงปรากฏอยู่เสมอถึง สองพันหกร้อย ปีแล้วครับ อารมณ์หกเนี่ยนะฮะ อ่าตอนนี้เอาอารมณ์ห้าก่อนรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ทั้งห้านี้เป็นรูปทั้งหมด เป็นรูปทั้งหมดเป็นปัจจุบันทั้งหมด เป็นปัจจุบันทั้งหมด หมายถึงว่า เช่นอารมณ์ทางตา สิ่งนั้นจะต้องกำลังมีอยู่จึงจะเห็นนะ สิ่งที่กำลังปรากฏทางตากำลังมีอยู่นะจึงจะเรียกว่ารูปารมณ์ได้ ต้องปรากฏกำลังมีอยู่กำลังปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้น ขอให้ใช้ความวิริยะ หาปัจจุบันอารมณ์ทางตาให้ได้นะครับ หาปัจจุบันอารมณ์ทางตาให้ได้ กำลังเห็นอยู่ กำลังเห็นนะฮะ เราเรียกกันว่าปัจจุบันอารมณ์ กำลังมีอยู่นะฮะจึงเรียกว่าเป็นปัจจุบันอารมณ์ แต่ผลปรากฏว่าเห็นแวบเดียวมันไม่ได้อยู่ที่ตาแล้ว มันไปอยู่ที่ใจแล้วนะ เห็นกับหลังจากเห็นเนี่ย คนละเวลากันนะครับ แรกเห็นเป็นปัจจุบันอารมณ์ หลังจากเห็นแล้วเป็นอดีตอารมณ์ทันทีครับ นะ เออนี่ทางตานะทางหูด้วย ทางหูก็ยิ่งหาปัจจุบันเนี่ยยากที่สุด เพราะว่า กำลังได้ยิน กับได้ยินแล้ว ต่างกันไหมฮะ ต่างกัน กำลังได้ยินได้ยินอะไรอยู่ ได้ยินเสียง เสียงกำลังมีอยู่ก็กำลังได้ยินอยู่ เสียงหมดไปแล้วการได้ยินก็หมดไปแล้ว นี่คือปัจจุบันอารมณ์ ฉะนั้นปัจจุบันอารมณ์นี่ให้ละเอียดลงไปอีก ก็จะปรากฏว่าเสียงนี่ เสียงสูงมีเสียงกลางมีเสียงต่ำมี ฉะนั้นในขณะที่เราพูดกันรู้เรื่องเนี่ย ถ้าจับเสียงเป็นอารมณ์แล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับ มันจะมีแต่เสียงสูงสูงต่ำต่ำเสียงสูงเกิดแล้วก็ดับเสียงกลางเกิดแล้วก็ดับเสียงต่ำเกิดแล้วก็ดับ เสียงนี่เกิดดับสืบต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดสาย นี่คือปัจจุบันอารมณ์ นี่คืออารมณ์ที่ปรากฏ ทางหู แต่ถ้าเสียงดับไปแล้ว มันเลยไปถึงทางใจแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเรียนละ เรียนอารมณ์ที่ผ่านไปทางตาแล้วไปถึงทางใจผ่านไปทางหูแล้วไปถึงทางใจ ผ่านจมูกแล้วก็ไปถึงทางใจผ่านทางลิ้นแล้วก็ไปถึงทางใจ นะถ้าลงถึงทางใจแล้วก็เป็นอดีตไปหมดแล้วครับ ดับไปแล้วหมดไปแล้วไม่มีแล้ว เอาตกลง อารมณ์ทั้งห้าคือรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์และโผฏฐัพพารมณ์ทั้งหมดนี้เป็นรูป เป็นรูปทั้งหมด เป็นรูปทั้งหมด คิดถึงคนที่เขาบอกว่าเขาไปพบพระพุทธเจ้ามา และพระพุทธเจ้าสั่งให้มาบอกกับพวกเรา ว่าตอนนี้คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว บังเอิญมาบอกกับผมเขาด้วย ผมก็ต้องถามว่าคุณไปพบพระพุทธเจ้าจริงหรือจริง คุณเห็นพระพุทธเจ้าไม่เห็น คุณได้ยินเสียงพระเจ้าไม่ได้ยิน และเราก็ถามไปว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นเป็นรูปใช่ไหมใช่ เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นรูปใช่ไหมใช่ ก็พระพุทธเจ้ายังมีรูปมีเสียงอยู่ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้ายังไม่พ้นทุกข์นะสิ ใช่ไหมครับ เพราะรูปทั้งหมดก็เป็นขันธ์เป็นรูปขันธ์ เมื่อรูปขันธ์ยังอยู่ ก็แสดงว่าทุกข์ก็ยังอยู่ <laughs> ใช่ไหม เออ เพราะนั้นเขาไปไปเห็นพุทธเจ้ามาแล้วเขาไปฟังพุทธเจ้ามาแล้ว ก็รูปมันก็เป็นเออ สิ่งที่เห็นทางตาก็เป็นรูป นะเสียงที่ได้ยินมันก็เป็นรูป รูปทั้งหมดก็เป็นขันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทางตารูปทางหูรูปทางจมูกรูปทางลิ้นรูปทางกาย ก็เป็นขันธ์ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาเนี่ยยื่นมือไปสัมผัสพระพุทธเจ้าได้ ถึงมองไม่เห็นแต่ก็สัมผัสพระพุทธเจ้าได้เนี่ย จริงไหม ทำไมจึงว่าไม่จริง เพราะสิ่งที่สัมผัสทางกาย ที่สัมผัสด้วยกายได้มันก็เป็นรูป นี่เมื่อมันเป็นรูปรูปมันก็ต้องไม่เที่ยง รูปมันก็ต้องเกิดและต้องตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นคือความเป็นทุกข์รูปก็ต้องเป็นอนัตตา ฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้ามีสามารถที่จะมือไปสัมผัสได้ก็แสดงพระพุทธเจ้ายังไม่พ้นทุกข์ นี่ครับ หลักของการตัดสิน เรามีหลักอยู่ว่าพระพุทธเจ้ากรัสสอนนี่ ที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นก็มีทุกข์ แต่นั้นยังมีเสียงพุทธเจ้าอยู่พุทธเจ้าก็ยังไม่พ้นทุกข์สิครับ มันค้านกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้สิ่งที่เขาบอกเรา ฉะนั้นเรียนเถอะครับ เรียนเอาไว้ป้องกัน ป้องกันเขาหลอกลวงเรา ว่าเขาไปพบพระพุทธเจ้ามาแล้ว เขาได้เอาอาหารไปถวายพระพุทธเจ้ามาแล้วเขาไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้ามาแล้ว เราก็จะได้เอาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วมาตัดสินที่เขาอ้างว่าเขาไปพบมา เขาเรียกกันว่าต้องเอาเกลือจิ้มเกลือ นะ เอาคมเฉือนคม เอาเขานับถือว่าเขาพบ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณธนัญญาขาวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันตนีจันสุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้แต่เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเพลิดจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจาริกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาและศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณธนัญญาขะวงศ์ คุณกระดังงาและลูกหลานคุณสมจิตเรียงทรัพย์คุณสันสนีจันสุโขและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง